สวัสดีค่ะ เจอกับคุณ pink Japan อีกแล้วนะคะ คือต่อจากคลิปที่แล้วคุณพิงค์ทำแกงหน่อไม้ใส่เห็ดถอบ แล้วก็เรายังมีเมนูเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวให้ทุกๆคนดูนะคะว่าเมนูมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ แล้วมาดูกันค่ะ
ค่ะทุกๆคนนี่คือแกงเห็ดถอบใส่ไอ้ข้อเอ็นข้อไก่แล้วก็หน่อไม้ของคุณพิงค์นะคะ ที่โทรไปถามคุณแม่คุณแม่บอกว่า <laughs> แม่ไม่เคยเทสเด้อลูกเด้อแล้วก็จะมีจริง ๆ แล้วคุณก็มีคั่วไข่ใส่ต้นหอมนะคะ จริง ๆ แล้วมันจะเป็นไข่เจียว แต่คือความรีบของเรานะคะ แล้วก็จะมีกบเขียดจะหน้าน้อยเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะมีปลาค่อหัวขาดแล้วก็ปลาดุกแดดเดียวเหมือนเดิมนะคะ มากินกันค่ะ มากินข้าวกันเด้อค่ะเด้อ
มากันค่ะ มากินข้าวกันเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง หุงข้าวสวยมากเหตุเพราะที่คุณพิงค์เคยบอกไปใน EP ที่ผ่านมานะคะ เนี่ยนุ่มอร่อยแล้วก็แบบแล้วก็ใส่มูมูกิคือข้าวบาเล่ลงไปด้วยนะคะ มากันค่ะ มาเบิงมาเบิงพุ่นล่ะผักกะแยงผักกะแยงกับเห็ดถอบ แต่มื้อนี้กินว่ามันสิแบบจะอึดอัดจะอันนี้บ่มาลองเบิงค่ะ มาเด้อค่ะเด้อภาษาญี่ปุ่นว่าอิตาดากิมัสคนไทยว่ากินละเด้อค่ะ กินข้าวละเด้อคือแซ่บค่ะอ่ะเสียจะหน้าหน่อยใช่เนี่ยเสียจะหน้าหน่อยหอมผักกระแยงหนาบานค่ะปลูกเองเด้อขัวไข่ตอนแรกว่าจะเป็นไข่เจียวนะคะบ้านคือแซ่บค่ะ ตอนแรกอยากจะใส่ปลานะคะ คุณพิงค์แบบเดียวๆไม่ได้เลย ต้องมีเนื้อมีนู่นมีนี่ลง แต่คุณแม่บอกว่าโอ๊ยบ่เคยเฮ็ดนะลูกเด้อและสูตรของคุณพิงค์เหรอค่ะ มาอ้าวขอไก่ลนเห็ดถอบกับลนภาคอีสานเรียกเห็ดเพาะเห็ดเพาะเด้อค่ะเด้อเอ้าลนอีกอะอ่ะเผ็ดตาเบาเหลืองดีปลาคอหัวขาดภาษาที่ประเทศญี่ปุ่นเขาเรียกปลาจิโกะนะคะล่ะนางเอกของงานก็คือปลูกใส่กระถางหน้าบ้านนะคะ อ๋อแซ่บขนาด มันคือเข้ากันดีแท้เนาะกับไข่เจียวกับพวกหยังเนี่ย แกงหน่อไม้แกง เห็ดเผาะ แซ่บขนาด มา ปลาคอหัวขานำ มาต่อกันค่ะทุกๆคน มามีเห็ดถอบ กับหน่อไม้ กินกับแบบ ไข่เจียวไข่ขัวมันเข้ากันอีหลีเด้ คุณพิงใส่ไอ้ พริกเยอะมากเลยนะคะทุกๆคน เลยไม่มีลูกโดดค่ะมันไม่ต้องโดดไปดีดไปไหนหรอกเพราะว่ามันเผ็ดอยู่แล้ว เข้ากันขนาด บ่คอหัวขาด แซ่บคักค่ะ หอมใบ ผักไอ้กระแยงค่ะเว้าไทยก็บ่ค่อยชัดเจนนะ ก็ยังอยากเว้าอยู่ คุณพิงขอ ขอบคุณ คุณอังสนากากั้งแล้วก็คุณ มาซาโนริชัน แล้วก็คุณหมอซันทาโร่159แล้วก็คุณแอนเจแปนิสนะคะที่เข้ามากดไลค์ แล้วก็มาคอมเมนต์ให้คุณพิงค์ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพิงค์ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ไม่ใช่แค่ที่คุณพิงค์เอ่ยนามทุกคุณพิงค์ก็เอ่ยทุกคนนะคะที่ใครเข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์ให้คุณพิงค์นะคะขอบคุณมากนะคะ มีอะไรยังไงก็ คุณพิงค์ก็จะติดตามต่อไปค่ะก็มากินกันต่อเด้อปุ๋ยนเวสเซชันมาต่อมึง ค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะ ทุกๆคนที่กดไลค์แล้วก็ดู คลิปของคุณพิงค์นะคะคำย้อยๆพี่น้อง เสียจะหน้าหน่อย <coughs> เผ็ดมาก เผ็ดปิดปากเลยมันเผ็ด เผ็ดจริงค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็
มากดติดตามคุณพิงค์ คุณพิงค์ก็ขอบคุณมากค่ะ ครอบครัวของคุณพิงค์ก็ขอบคุณอยู่แล้วค่ะ จะเป็นพี่สาว พี่ชาย แล้วเป็นคุณแม่ เป็นพ่อคมนะคะ จะเป็นทุกๆคน น้องบีด หรือใครทุกคน ขอบคุณมากจริงๆค่ะ มาต่อค่ะ ใผอยากกินเผ็ดตายบ่เรื่องเด้อ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดถอบอ่ะ เผ็ดตายบ่เรื่อง มาพ้อกันเลยค่ะ คุณพิงค์ต้องใส่ไข่ขั่ว จริงๆมันจะเป็นไข่เจียวครับ แต่มันรีบค่ะ ก็แซ่บค่ะ แซ่บแฮง ปลาค่อหัวขาด ก็แปลกเหมือนกันนะคะ ทำไมปลาช่อน ปลาค่อหัวขาดเรียกปลาจิ๊กโก๋ งงเหมือนกันนะ ทำไมต้องเรียกปลาจิ๊กโก๋คะ ใครรู้มั่งคะ บอกหน่อยเด้อ แซ่บครับ เห็ดถอบ ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกแดดเดียว คุณอ้อยปทุมราช โอ้ย แต่มันกรอบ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 ขนาดค่ะ เข้ากันเนาะ อาหารอีสาน เข้ากันจริงค่ะ เข้ากันดีๆ แล้วกระดอกกระเดี่ยนะ มา ต่อค่ะ เอ็นข้อไก่มันอร่อยมากนะคะ คุณฤทัยอะ เชลเลอร์ คุณฤทัย คุณแม่ของดิฉันค่ะ โอ้ แม่บ่เคยเฮ็ดลูก แม่กับผักก็สิเป็นผักไปเลย จะบ่ใส่พวกหยัง มันแซ่บอีหลีเด้อล่ะ คุณฤทัยอร่อยจริงๆนะคะ คุณนายแม่ มา แบบ เห็ดถอบเองๆ พี่น้อง แซ่บขนาด มาเด้อค่ะเด้อ เห็นอีสาน อีสานไปขึ้นฮอดครูอ้อ เพิ่นเป็นไอ้หมู่รุ่นพี่อยู่ แต่เพิ่นก็มาเรียนตอน ม.ปลายนำกัน เพิ่นเป็นรุ่นพี่ เพิ่นเป็นครูอยู่ชานุมานะคะ ครูอ้อ
วิถีชีวิตครูอ้อ น่ารักมากเลย แล้วน่าฮัก เราบ่ถือโต แล้วน่าฮัก น่าฮักหลายอย่าง ถ้าใครได้ติดตามครูอ้อนะคะ ครูอ้อน่ารักมาก มา ฝากมาติดตามkhun pink Japan นำแน่เด้อ แซ่บแซ่บตอนนี้ ใครบ่ได้กินจะเสียดายขนาดเลย คุณไก่แม่น้องแม็กเหมือนกันนะ เจียวเก่งเด้อ กินเก่งเด้อคุณนาย คุณนายไก่ แซ่บ ปลาที่โก ตอนนี้คุณนายไก่ก็อยู่รีสอร์ทของรุ่นพี่ ไม่ทราบจะให้เรียกชื่อยังไง ที่สมัยก่อนจะเรียกพี่แก้วนะคะ มา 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 กินกัน กินกัน แซ่บๆ กัน ผักกระแยง เขียด มากันค่ะ มาค่ะ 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 มาต่อกันค่ะ แนวแซ่บอยู่กับผู้มัก แต่กินแล้วมื้อนี้จะเป็นแบบใดก็บ่ฮู้ เพราะว่าเฮากินไอ้ของไอ้นี่ค่ะ ของดองหมดเลย ค่ะทุกๆ คน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ชมคลิปคุณพิงค์จนจบ คุณพิงค์ก็ทำแกงหน่อไม้เห็ดถอบสไตล์คุณพิงค์นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามคุณพิงค์ดูคลิปให้จบด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย